มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผาศพโรเบิร์ตสายควัน คนแน่นวัด ภรรยาเชื่อสามี ยังอยู่ด้วยตลอดค่ะ เผาศพตลกดังโรเบิร์ตสายควัน คนแห่อาลัยแน่นวัด ภรรยาเชื่อสามียังอยู่ด้วยตลอด เผยเตรียมนำอัฐิลอยอังคารที่แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ที่วัดสุทธิสะอาด ถนนนิมิตรใหม่ ได้มีพิธีฌาปนกิจศิลปินตลกผู้ล่วงลับนะคะ โรเบิร์ตสายควันหรือว่าไพฑูรย์พุ่มรัตน์ อายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคแทรกซ้อนวัณโรคปอด หลังจากรักษาโรคมะเร็งปอด เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงสายเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ก่อนหน้าที่จะมีพิธีฌาปนกิจนะคะ เจ้าภาพนิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปถวายภัตตาหารเพล พร้อมทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับโรเบิร์ตสายควันค่ะ จากนั้นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดโอกาสให้เหล่าแขกผู้มีเกียรติได้เข้าไหว้เคารพศพเป็นครั้งสุดท้าย ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีได้เคลื่อนย้ายร่างของโรเบิร์ตสายควัน จากศาลาหนึ่งไปยังเมรุลอยเมรุชั่วคราว ที่บริเวณลานหน้าวัดนะคะ เพื่อทำพิธีฌาปนกิจ โดยมีพระสงฆ์เดินนำ ส่วนบรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนตลกนำโดยแจ๋ววิภารัตน์ทิพย์ทองภรรยา ยุ้ยกัลยาณีและใหม่ไพลินพุ่มรัตน์ ลูกสาวของโรเบิร์ตนะคะ ถือภาพโรเบิร์ตสายควัน ขณะที่บอลเชิญยิ้มเป็นผู้ถือกระถางธูป เดินร่วมในขบวนรอบเมรุสามรอบก่อนนำโลงศพขึ้นบนแท่นพิธีค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในระหว่างนี้ได้มีการแสดงหน้าศพนำโดยอีทโปงลางและก็วงโปงลาง จากนั้นตามด้วยการแสดงชุดสืบสานตำนานศิลป์โดยนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจรุยส์นะคะ โดยระหว่างพิธีได้มีการบรรเลงเครื่องดนตรี ปี่พาทย์มอญชุดใหญ่ ประกอบด้วยฆ้องมอญวงชุดใหญ่ ปี่มอญระนาดเอก ตะโพนมอญ โหม่งราว เป็นต้นค่ะ ด้านแจ๋วภรรยาโรเบิร์ต แล้วก็ยุ้ยลูกสาวโรเบิร์ต บอลเชิญยิ้ม แล้วก็ตั๊กบริบูรณ์ได้เปิดใจกับสื่อมวลชน โดยแจ๋วเผยถึงความรู้สึกที่วันนี้มีคนรักพี่โรเบิร์ตมาร่วมส่งวิญญาณมากมายค่ะ บอกว่ารู้สึกปลื้มใจพูดไม่ออก มันจุกอยู่ในอก ไม่คิดว่าคนจะรักเขามากขนาดนี้ คิดว่าเขาน่าจะมองเห็นอยู่ข้างบนและคงดีใจมากๆ รู้เลยว่าตอนนี้เขาคงก้มกราบขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แบบนี้แน่ๆค่ะ เราก็ภูมิใจกับเขามาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดี ไม่ได้ว่ายกยอเขาตอนที่เขาเสียนะคะ แต่เราอยู่ด้วยกันก็จะรู้ว่าเขามีจิตใจโอบอ้อมอารี เขาชอบทำบุญ ช่วยเหลือครอบครัวเขาไหว้บททุกคนไม่ว่าจะอยู่แค่ไหน เขาจะไหว้ทุกคนค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโรเบิร์ตอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ